เรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดนครนายก นี่คือ
และของก็ต้องแบกนะคะ พี่แจงมันไม่เอาอะไรสักอย่างแล้วตอนเนี้ย ทุกคนก็มานั่งอยู่ที่ร่ม
สวัสดีค่ะทุกคน
อะไรอ่ะ
คือวันนี้นะคะทุกคนพี่มิลินเนี่ยเขาจะพาพี่แจงไปเที่ยว
ใช่แล้ว
เรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดนครนายกแต่ด้วยความแก๊งเพื่อนๆของพี่มิลิน แล้วก็ตัวพี่มิลินเองเนี่ยเป็นคนวางแผนว่าเนี่ยจะมาเที่ยวกันพี่แจงก็เลยถามว่าจะไปที่ไหนคำตอบก็คือ
ไม่
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่มีแผนไม่มีโรงแรมที่จะพักด้วยตอนนี้คือแบบไปไม่มีจุดหมายอ่ะทุกคน
ดูข้างหน้า
ยังไง
ไปไหนอ่ะ
<laughs> นั่นแหละแล้วพี่แจงก็ไม่รู้ด้วยเพราะว่าพี่มิลินเขาเป็นคนนัดเพื่อน
ก็ไว้ข้างทางกันละกันเนาะ
เดี๋ยวก็กินนี่แหละไก่ย่างวิเชียรบุรี <laughs> โอเคทุกคนก็มันน่าจะเป็นคลิปที่สนุก
แหละ
มั้ง <laughs> ตอนแรกคือนัดเจอกันที่คาเฟ่ก่อนแต่ว่าคาเฟ่ชื่ออะไรพี่แจงก็ยังไม่รู้นะ
อืม ใช่
ตาม GPS มาเดี๋ยวไปเจอกันแล้วกันแล้วก็ยังไม่บอกว่าเพื่อนของมิลินคือใครแต่ว่าทุกคนเคยเห็นในคลิปเราแล้วแหละ
เออ ใช่แล้ว
โอเคป่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่ค่ะทุกคน Let's ถึงนครนายกแล้วจ้า <laughs> ชุดอะไรของคุณคะเนี่ย
ก็แบบว่าบอกเพื่อนชิวๆไง
ชิลเกินไปหรือเปล่ากางเกงช้างเนี่ย
เกงช้างเสื้อลายดอก
มันแมทกันตรงไหน
จริงๆแล้วเนี่ยชุดเนี้ยมันเป็นกระโปรงแต่ว่าใส่ขับรถมาก็เลยเอาใส่กางเกงมาด้วยจะได้แบบว่าขับรถทะมัดทะแมงนิดนึงแต่ดูรองเท้า
ไม่เป็น <laughs> ทุกคนดูดิมันไม่ได้จริงๆ
ไปหาเพื่อนกันค่ะ
เดี๋ยวเราต้องมาแนะนำก่อนว่าเพื่อนคนไหน
เดี๋ยวรอแป๊บนึงอยู่ไหนไม่รู้
<laughs>
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อนจากไหนคะมาจากไหนคะมาจากไหนคะ
อยู่ที่นี่ค่ะ เป็นพนักงานอยู่ที่นี่ค่ะ
หรอคะ มาจากเขาใหญ่ใช่ไหม
ใช่เขาใหญ่
แล้วจะเดินไปไหนเนี่ย
ไปไหน
เดี๋ยวต้องถามก่อนว่า
เอาน้ำ
แล้วมาคาเฟ่มันไปเอาน้ำที่รถ
ใคร มากับใคร
อ๋อ
อ๋อ
ป้ามาส่ง
คือเดี๋ยวก่อนนะเราจะแนะนำตัวมันแต่ว่ามันเดินไปเลย
นี่แหละวิธีอินฟูที่แบบว่าถ่ายกับคนอื่น
เพื่อนตัว
อ่ะแนะนำเลยก็คือ
ลูกตาลที่เคยเป็นผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์บึงกาฬเนี่ยคาใจมากทริปอะไรของพวกคุณคะ
ลูกตาล ทริปกระทันหันไง
ใช่เป็นทริปที่แบบไม่มีการคุยกันไม่มีการนัดไม่มีการจองโรงแรมไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
no plan ทุกอย่าง
ใช่แล้วแจงก็ไม่รู้ว่าจะไปพักที่ไหนนะตอนนี้ไม่รู้อะไรสักอย่าง
ไม่รู้เรื่องเลย
ไปดูห้องพักก่อน
ไป
ไม่มีห้องเลยค่ะ
แล้วพักที่นี่เหรอพักที่
ว้าย
นี่ไง
นี่ใช่ไหม
ถามจริง
นี่ไงก็ไรไงใช่ไหมไรที่เราคุยไว้
เออใช่ ใช่
มันคุยอะไรไม่ได้คุยอะไรกับใครเลยมัน
แต่ว่า
ใช่
คุยอะไรไม่ได้คุยอะไรกับใครเลย
เฮ้ยเราคุยกันในฝันหรือเปล่า
คุยกับเขาไงแต่ว่าเขาไม่ได้บอกแจงอะไรเลยเพราะว่าเราไม่ได้มั่นใจว่าเอ้ยเราจะพักที่นี่จริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะที่เราคุยเมื่อกี้มันมีแต่เตียงทวิน
โอเค
เหมือนเด็กกับแบบเตียงสองชั้นอะเราก็ต้องปีนขึ้นไปหากัน
อุ้ยเลิศนะ
เดี๋ยวลองไปดูก่อน ลองไปดูปะ
โอเคปะ
นี่คืออุ้ย นี่คืออุ้ย ตกใจ มันเปิดกางเกงในให้ดู
เดี๋ยวลองถามห้องพักก่อนแล้วกันว่ามีห้องพักไหม
นั่นแหละทุกคนเป็นไงล่ะคลิปปุ๊บปั๊บของจริงบอกแล้วว่ามันไม่มีการเตรียมกันเลยว่าจะไปที่ไหนเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงนะคะแล้วมาเจอกันเมื่อไหร่ก็คือวุ่นวายทัวร์ โอเคเดี๋ยวเราลองไปถามห้องพักก่อนปะ
โอเคค่ะทุกคนเราก็ได้ที่พักได้ห้องนอนเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูค่ะว่าห้องนอนของเราเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆเลยทุกคนก็คือเป็นเตียง2ชั้นนี่
แต่จะมีทั้งหมด4เตียง
ค่ะเข้าบ้าน AF
มาละ
เก็บตัวค่ะ เก็บตัวกี่วันดีรอบนี้
ซ้อมเหรอ
สอง
แล้วแบกอะไรมาคะ
ขนมอันนี้ชานมมาฝากทุกคน
ละลายหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไม่น้ำแข็งอยู่บนรถ
โอ้โหอันนี้คือมาวันเดียวกันใช่ไหม
ใช่มาวันเดียวอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนเลือกดีกว่าว่าเพื่อนจะนอนเตียงไหนยังไง
เขาจะนอนตรงกลางเขาจะนอนใต้แอร์
งั้นเรานอนฝั่งนี้
เขาบอกว่าคนนอนกลางผีหลอกนะไม่เป็นไรเรายอมมาเลยมาหลอกเรา
โอเค อุ้ย
อุ้ยมีห้องครัวด้วยเหรอ
ใช่ไปดูปะว้าว
เลิ ศ เลิศอยู่นะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาสัมผัสเตียงดีกว่า
ยังไงตัวจะนอนข้างล่างหรือข้างบน
งั้นเขาอยู่ข้างล่างก็ได้
อุ้ยมันยวบเลย
เนี่ยเขาอยู่ข้างบน
ฉันตัดตาดูอยู่นะ สายตา
มาเขาจะขึ้นเตียงข้างบนตัวมาเร็ว
มาจ้ะทุกคน
อุ้ยอย่าโหนพัดลมเล่นนะแจง
1 2 3
อีกสักพักคือหัวฟาดไม้
เฮ้ยนุ่มอยู่ ตอนกลางคืนก็จะเป็นฟิลนี้ กูหลอนว่ะตัวเราจะนอนด้วยกันไหม
ไหนลองดู
มึงแยกกันบ้างเหอะสักวันหนึ่งอ่ะ
ไม่ได้เลยเนี่ยกูมามันครบรอบเลยนะ
มันขัดใจมาแบบเดาๆเลยเหรอ
ลองเช็คก่อน
ไม่เดี๋ยวกูไปนอนข้างบนก็ได้
ได้อยู่นะ
เอาเลยอุ้ยพูดไปเรื่อย
ไปเดี๋ยวเราไปปาร์ตี้กันต่อดีกว่า
โอเคจ้ะ
เกิดเรื่องค่ะทุกคน
มึงใช้แรงเยอะๆดี
มิลินติดอยู่ในห้องน้ำ ที่รัก
มึงต้องใช้แรงเยอะๆมึงหมุนมันกลับมาก่อน ไม่ อันนี้มันออก เนี่ยล็อกแล้วมึงก็ปลดไปข้างหลังได้แล้ว
ลองเปิดดิ
ไอ้เหี้ย
ใครจะเข้าห้องน้ำพกโทรศัพท์เข้าไปด้วยนะ ได้ไหม
ยากมากมา
มันติดอะไรอ่ะ
เธอลองเข้าไปดูดิ
แหม
เนี่ยมันหมุนยากลองหมุนดูดิหมุนยาก มันฟืด
ไม่น่าเลย คิดถึงแทบแย่
หยิบกล้องไม่ได้มาช่วยกูเลยค่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร
ตอนนี้ กับข้าวของเรามาส่งถึงที่พักแล้วนั่นก็คือเมนูหมูกระทะแต่ว่าตอนนี้เงียบกริบ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ยินเสียงสู้ซ่าสู้ซ่าอะไรเลยเดี๋ยวให้ดูนี่นะคะทุกคนดูหมูกระทะของเรามีหมูแล้วก็ผักเท่านั้น
กูจะได้กินกี่โมงวันเนี้ยแต่ว่าเราก็มีเก๊กฮวยอะไรเป็นเรื่องปกติของเรา
ได้แล้ว
ใช่
สักพักสรุป
อ้าวเงียบ
แล้วรู้สึกว่าใจเย็นขึ้นเนาะ
ค่ะ
ให้โอกาสให้เวลา1วันในการแบบว่าใช้ชีวิตเป็นทริปที่ไม่ได้ตั้งใจมา
ตั้งใจค่ะแต่พวกมึงไม่ตั้งใจเอง
นัดแล้วนัดอีกอ่ะ
ตั้งใจมาก
จะบ่นก็มองกล้องหน่อย
คือตั้งใจทริปเนี้ยตั้งใจกันมานานนะแต่พอถึงเวลาก็คือเหลืออีกอาทิตย์เดียวอ่ะจะไปไหมยังไง
มาถึงอะชิวๆ
ก็ชิลจริง
ก็ชิลกระทะเรายังชิลเลย
ทุกคนชิล
ลองยกอีกทีดิอยากเห็น
นี่ใกล้แล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว แรงสู้ไฟล่างอีตะวันไม่ได้ไง
เริ่มละ เริ่มไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ยังไม่เมาก็ยังมีสติอยู่เดี๋ยวรอดึกๆรู้เรื่องคุยกันไม่รู้เรื่องหรอก
นะคะทุกคน ตอนนี้ก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
1 ชั่วโมงผ่านไป <laughs> ไอ้เอ้ยหมูกระทะกูไปก็ยังไม่มา
ทุกคนนั่งนิ่งมากอะ
นี่
มาเป็นบททดสอบจิตใจเราเว้ยว่าเราจะอดทนได้มากน้อยแค่ไหน
เธอ จะบอกว่าเมื่อกี้เรานั่งตรงนู้นเว้ยแล้วมันร้อนก็ย้ายมาตรงนี้
สรุปร้อนกว่า
ตรงนี้ก็ร้อนหมูก็ยังอยู่แบบเดิม
นิ่งมาก
ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะอิ่มกี่โมง
<laughs> ได้กินกี่โมง
ตอนนี้กินไปแล้ว1 คำ Good morning จ้า
น่ารักเปล่านี่
สวยสดใสเวอร์เป็นไงแก๊งเพื่อนๆเราหน้าตาดีกันทุกคน
เราไม่เห็นเสื้อเราเปิดได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้คืออะไรทำไม
นี่ไงอยู่ข้างในนี่
โอ้ย
สิ
แต่อันนี้มีแมวลองชวนคนไปดูแมวที่ห้องดิ
ห้องพี่มีแมวแต่หนูเข้ามาได้นะคะ
เฮ้ยได้เอามืออันนี้ซื้อไปดู <laughs> ไปเถอะเร็วๆเดี๋ยวเขาแบบไป
จะไปไหนจะไปที่ไหนบอกทุกคนก่อน
ตอนนี้เรากำลังจะไปเขาช่องลม ปะ
ไปเจอกันที่นู่น ตอนนี้เรามา
ทุลักทุเลทิพย์
<laughs> น้ำมันแห้งทุกคนเพราะว่าฝนมันไม่ค่อยตกเว้ยก็สวยนะสวยปะ
สวยดูธรรมชาติ
สวย
สวยก็ได้
ดี
<laughs> ดูสภาพแต่ละคน
ถ่ายรูปกันเถอะ
ถ่ายให้
ไปค่ะ
ถ่ายรูปก่อนนะทุกคนแค่นี้แหละไม่ให้ดูหรอก
ใช่
อย่างร้อนเลย
มุมนี้หนึ่งมุมนี้หนึ่ง
ทุกคนใครจะมาก็พกร่มพกหมวกมาด้วยนะคะด้วยความเป็นห่วงแต่ว่าคลิปนี้กูอาจจะไม่ได้ลงก็ได้กูอาจจะจบที่นี่ <laughs> เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศการถ่ายรูปมาพร้อมนะ3 2 1โอเค3 2เฮ้ยจะซ้อนกันอะไรขนาดนั้นล่ะ
แบ่งช่องไฟเอิกอังแบบว่าไม่มีเหตุผล
เออเอาดิ3 2 1
ไอ้บ้า
เดี๋ยวนะ
เอิกอังแบบว่า
3 1 2 3 1 2 3ให้เขาเช็ครูปกันก่อน ที่แรกพี่แจงคิดว่าจะถ่ายแหละแต่ว่าดูทรงแล้วแบบ ไม่ไหวปะ
เหมือนมาคนละมัน
แต่ว่านี่เป็นจุดแรกที่เขาให้มาถ่ายรูปนะทุกคนนะทุกคนก็มาถ่ายบริเวณนี้ได้หรือว่าจะเดินขึ้นไปบนดอยบนเขาอะก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งก็คือเขาช่องลมอันนี้คือเรียกว่าเขาช่องลมแต่เนี้ยเป็นต้นน้ำโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะคะทุกคน
น้
ถึงแล้วทุกคนเขาช่องลม โอ้โหแดดครับแดดแต่ก็สวยอยู่นะทุกคน
สวยไหมจ๊ะ
สวย
เอาสวยไหม
สวยจ้า
น่ารักจังเลยชมแบบว่าเหมือนไม่มีแรงจะชมอะค่ะมาช่วยถือ
จะเป็นลม
เป็นไงเมื่อคืนซ่าเยอะเกิน
คือมันมีอาการแฮงก์แล้วก็มาเที่ยวไง
แล้วก็ตากแดดด้วยทุกคนเดี๋ยวรอนะคะคลิปต่อไปอาจจะคลิปเป็นลมเนาะทุกคนเนาะ
ตอนนี้ต้องหาจุดถ่ายรูปก่อน
ใช่แบบบรรยากาศสวยมาก
เรา ต้องเดินเข้าไปข้างในเหรอ
ใช่เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันดีกว่าว่าเขาช่องลมเนี่ยมันจะมีอะไรที่แบบว่าอยากให้แบบเห็นมากกว่าภูเขาหิน
ไม่มีอะไรแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็เดินเข้ามาข้างในเสร็จแล้วดูทางก่อน
คือต้องกระโดดไปค่ะทุกคนตะวัน
ใช่โอ้ยลูกตาลมีวิธีไป ได้ไหม
ได้จะลงไปก่อนเลยไม่ต้องห่วงเขาเพราะเขาจะรออยู่ที่นี่ <laughs> หยอกนะคะหยอกหยอกต้องไปด้วย อึ๊บได้อยู่ สุดยอดเลยเป็นยังไงวะเนี่ยรองเท้าเปียกเปล่า
ไม่เปียก
ขาไม่ถึงขาสั้น ทุกคนต้องเปียกกันแหละ
อ่ะไหนๆก็เปียกแล้วก็ล้างเท้าหน่อย ดูดิเมื่อกี้เขาจะให้เราโดดตรงเนี้ย
เรียบร้อยไปถ่ายรูปก่อน
จะบอกว่าทริปเนี้ยเป็นทริปที่มี ref แค่รูปแก๊งเพื่อนแล้วแต่งตัว ref เดียวกันเหมือนกันหาที่ถ่ายรูปแค่นั้นค่ะ
น่าจะถ่ายตรงนี้แหละไปเถอะตอนนี้ก็คือยาดมเรียบร้อยบรรยากาศดีนะดีที่ไม่ตาย
รองเท้าหายไปแล้วอ่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเพื่อนก็คือทุลักทุเลมาก
รองเท้ากูจมไปเลยอ่ะ อยู่นี่
อ๋อเขาให้ข้ามตรงขอนไม้
พี่ไม่บอกหนู
ตะวัน
มึงมาเอารองเท้ากัน
ชีวิตติดคอนเทนต์น่ะ
เฮ้ยไม่ได้มันร้อน
เดี๋ยวมันต้องเดินขึ้นอีก
มึงขากลับมึงเดินขึ้นบันได
มาเอาก่อนเร็ว
กูไม่แบกนะคะ ปล่อยมันทุกคนปล่อยมันแล้วเดี๋ยวดูตอนขึ้นบันไดมันต้องเป็นแผนมันแน่ๆเลยอะที่จะให้เราอุ้มขึ้นอะ
กูต้องเอารองเท้าให้มัน เหี้ยมาก มึงแยบยลมากตะวัน
แนะนำนะคะใครจะมาเที่ยวก็สวมรองเท้าที่เป็นแบบว่าบูทอะไรเงี้ยหนังอย่างเงี้ย ปะ เดินนะแป๊บนึง4 3 2โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ลงเรือมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวให้ดูบันไดก่อน และนี่ <laughs> ที่เรากำลังจะเดินขึ้นไป ไปต่อค่ะพี่แจงแบบเดินนำเร็ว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 แล้วของก็ต้องแบกนะคะพี่แจงมันไม่เอาอะไรสักอย่างแล้วตอนเนี้ย ทุกคนก็มานั่ง อยู่ที่ร่ม
ใครไหวก็ไปกันเลยนะ กูอยากรวยกูอยากสร้างลิฟต์ที่นี่
อุ้ยพูดแล้วนะ
เดี๋ยวรอรางวัลที่หนึ่งสร้างลิฟต์ให้
โอเค
สภาพ <laughs> หลังจากที่แบบโดนแดดกันมาทั้งวัน ตอนนี้เราก็แยกย้ายกันกลับบ้านแล้ว
ตอนนี้อยู่กรุงเทพแล้ว
นะ ใช่ คือพี่แจงหลับทั้งทางเลยเว้ย
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
แฮงค่ะ
สนุกอยู่ทริปนี้เป็นทริปที่ก็ไม่ได้วุ่นวายนะ เอาจริงๆใช่
แบบว่าผจญภัยแต่ว่าก็ยังแบบว่าได้มีไปวัดอยู่เนาะ
เออ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูไง เดี๋ยวมีโอกาสเราก็จะไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนๆอีกนะ
อยากให้เราไปไหนก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆเผื่อมีบัดเจ็ตแล้วไป
ใช่ เออ สปอนเซอร์ที่พักหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าได้
เข้าได
จ้ ริงๆก็อยากไปแบบโซนทะเลบ้าง
เนาะ
เออเอาจริงนะถ่ายรูปมาสวยมากสวยทุกรูปเลย แต่ว่าถ้าใครจะไปเที่ยวอ่ะทุกคนถ้าพูดตามตรงเลยนะ มันต้องอดทนหน่อยแลกกับรูปสวย
อะตัวอยากพูดอะไรบอกเลย อยากพูดอะไรในสิ่งที่ตัวคิด
ๆรอเที่ยง
<laughs> เหนื่อยชิบหาย โอ้โหบันไดจะทำอะไรขนาดนั้น
ไม่แต่ว่ามันก็เป็น signature ของเขาว่าเออถ้าไปอ่ะจะได้เห็นวิวสวยๆแบบ
อะไร
นี้ <laughs> พอมันพูดอะไรที่มันไม่ใช่จากความรู้สึกจริงๆมันจะพูดไม่รู้เรื่อง
เขาควรมีกระเช้าลอยฟ้า
เออหรือว่า
เขาควรมีลิฟต์
ทำ zipline ก็ได้ฟิ
อ๋อ
วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือคิดเล่นๆนะคะทุกคนแต่ก็ธรรมชาติ
ใช่แต่ว่าดีเลยแหละใช่คือเขาก็สะอาดสะอ้านวิวสวย
ใช่ ก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะไปอีกเนาะ
ใช่โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วย
และเราจะไปตลอนทัวร์ที่ไหนก็รอติดตามนะคะทุกคน
ใช่ชอบจังเลยมีความสุข
MJ จะไปใครจะไป เย้กลับมาแล้ววะ พูดไปเรื่อยบ๊ายบาย